คุณพาครับวันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาทำบุญค่ะ
ทำบุญ
ทำบุญ
ทำบุญอะไรครับผม
ทำบุญโลงศพค่ะ
อ๋อ ทำบุญโลงศพ
อ่า
เคยทำมาก่อนไหมครับ
เคยหนึ่งครั้งค่ะ
อืมเป็นคนดีจังเลยครับ
เออ
<laughs> ถ้าเกิดว่าผมอยากจะเป็นคนดีบ้างทำบุญบ้างได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ถ้าผมอยากทำบุญซื้อโลงให้คุณหนึ่งโลงได้ไหมครับ
อะไรนะ
ทำบุญซื้อโลงให้คุณหนึ่งโลงเอาไหมครับ
ไม่เอา มันกว่าจริงนะเนี่ย
<laughs>
ใจเย็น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 ใจเย็นเย็นเย็น